สวัสดีครับ ผมนิกครับ คลิปนี้นะครับก็จะพามาบ่อน้ำพุร้อนตำบลท่าสะท้อนอำเภอพุนพิน จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ เข้ามาก็จะมีเจ้าที่ครับก่อนลงแช่น้ำนะครับบ่อน้ำพุร้อนนะครับ เราต้องล้างเนื้อล้างตัวก่อนนะครับ นี่ครับเพื่อนๆล้างเนื้อล้างตัวนะครับ ก็บ่อน้ำพุร้อนที่แห่งนี้นะครับ ก็จะมีทั้งหมด สาม บ่อด้วยกันจะไล่ระดับตั้งแต่ร้อนปกติ ร้อนกลางๆ และร้อนเลยครับ ก็จะมีตู้นะครับ บริจาคนะครับบำรุงสถานที่นั่นเองนะครับ ห้า บาท สิบ บาทแล้วแต่ทำบุญศรัทธาเลยนะครับ นี่ครับเป็นบรรยากาศนะครับ ประโยชน์การแช่บ่อน้ำพุร้อนนะครับ ก็จะเป็นการกระตุ้นการไหลเวียนโลหิตในร่างกายของเรา และลดตึงความเครียดของกล้ามเนื้อได้นะครับ แต่อย่าแช่นานนะครับ ก็ค่อยๆแช่นะครับทีละนิดทีละนิดนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอบคุณมากๆที่รับชมจริงๆครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ